สวัสดีค่ะชาว Chainlink ทุกคน สัปดาห์นี้มาพบกับจอยนะคะ ในการอัปเดต Top Integration ของ Chainlink ประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยการบูรณาการ Chainlink Price Feeds นะคะ หรือว่า Price Feed Integration ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วย Future Swap นะคะ รวมกับ Chainlink Price Feed เพื่อสนับสนุนการเปิดตัว วี โฟร์ ของ Arbitrum ค่ะ ต่อไปค่ะ DexKit ค่ะ ผสานรวมกับ Chainlink Price Feed เพื่อรองรับเกม Coin League นะคะ และยังวางแผนที่จะใช้ Chainlink Keepers ค่ะ เพื่อจ่ายเงินให้กับผู้ชนะอย่างอัตโนมัติค่ะ Bonded Finance ค่ะ ใช้ Chainlink Price Feed เพื่อเข้าถึงราคาข้อมูลของ Altcoin นะคะ ขนาดเล็กแบบ Real Time ค่ะ เพื่อป้องกันการถูกปลอมแปลงค่ะ Pot Options เอ เอ็ม เอ็ม ค่ะ รวมกับ Chainlink Price Feed เพื่อรักษาความปลอดภัยให้แก่สัญญา Options นะคะ โดยข้อมูลราคาที่แม่นยำแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะ Treasure Keys ค่ะ รวมกับ Chainlink Price Feed ค่ะ เพื่อช่วยให้แน่ใจว่าผลลัพธ์นั้นจะถูกต้องและป้องกันการแทรกแซงนะคะ ในเกมการทำนายแบบใหม่ค่ะ Agave ค่ะ รวมกับ Chainlink Price Feed เพื่อคำนวณหลักประกันอย่างแม่นยำแล้วก็ปลอดภัยนะคะ ช่วยให้มั่นใจได้ว่าผู้กู้จะสามารถชำระหนี้ได้ค่ะ และผู้ให้ยืมนะคะ จะไม่ฉวยโอกาสจากการผันผวนของตลาดค่ะ ในการชำระบัญชีอย่างไม่ยุติธรรมค่ะ YouHodler ค่ะ แพลตฟอร์ม FinTech ใช้ Chainlink Price Feed เพื่อรักษาความปลอดภัยให้แก่การกู้ยืม fiat นะคะ ที่ใช้หลักประกันโดยคริปโตค่ะ Cfin The Oracles ค่ะ รวมกับ Chainlink Price Feed จะใช้ข้อมูลราคาและอัตราการแลกเปลี่ยนที่แม่นยำแก่ผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ และผู้ใช้ เอ เอ็ม เอ็ม ค่ะ พร้อมกับวัดประสิทธิภาพแบบ Real Time นะคะ ก่อนการดำเนินการแลกเปลี่ยนค่ะ ต่อไปค่ะก็เป็นการบูรณาการนะคะ Chainlink วี อาร์ เอฟ ค่ะ หรือว่า วี อาร์ เอฟ Integration ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันด้วย MetaSaur ค่ะ ใช้ Chainlink วี อาร์ เอฟ ในการสุ่ม เอ็น เอฟ ที ที่ตรวจสอบได้ค่ะ Firework Games Spark Era Trilogy ค่ะ ผสานรวมกับ Chainlink วี อาร์ เอฟ เพื่อเข้าถึงแหล่งสุ่มที่ยุติธรรมและปลอดภัยซึ่งพิสูจน์ได้นะคะ โดย Spark Era จะใช้การสร้าง เอ็น เอฟ ที แบบสุ่มในกล่องของขวัญ และสามารถเสริมพลังของกลไกในเกมนะคะ ได้ตามโอกาสอื่นๆค่ะ อาเฟน ร่วมกับ Chainlink วี อาร์ เอฟ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวโปรแกรมรางวัลข้ามชุมชนค่ะ โดยการคัดเลือกผู้ชนะอย่างยุติธรรมและโปร่งใสในโปรแกรม Multi-Chain DEX อย่าง HyperJump ร่วมกับ Chainlink วี อาร์ เอฟ เพื่อช่วยคัดเลือกผู้ชนะในการแข่งขัน Galactic Draws เพื่อสร้างข้อมูล การป้อนข้อมูลที่ปลอดภัยและการสุ่มที่ตรวจสอบได้ค่ะ Firestarter ใช้ Chainlink วี อาร์ เอฟ เพื่อสุ่มแจกจ่าย Exclusive Content เอ็น เอฟ ที Airdrop และประโยชน์อื่น ๆ ของแพลตฟอร์มให้แก่ผู้ใช้แบบยุติธรรมและก็พิสูจน์ได้นะคะ Aloha ร่วมกับ Chainlink วี อาร์ เอฟ เพื่อสนับสนุนการจับฉลากและการแจกรางวัลช่วยให้มั่นใจว่าผู้ชนะจะได้รับการคัดเลือกอย่างโปร่งใสค่ะ The Greats เป็นโปรเจกต์ เอ็น เอฟ ที แบบใหม่นะคะกำกำลังใช้ Chainlink วี อาร์ เอฟ ค่ะ เพื่อสุ่มแจก เอ็น เอฟ ที สี่พันหกร้อยแปด ตัวนะคะ ที่จำลองจากภาพวาดของ Salvator Mundi ค่ะ ช่วยให้มั่นใจว่าทุกคนมีโอกาสยุติธรรมในการที่จะซื้องานศิลปะที่หายากที่สุดค่ะ Straight Fire รวมกับ Chainlink วี อาร์ เอฟ เพื่อสุ่มแจกและกำหนดคุณลักษณะใน เอ็น เอฟ ที ต่างๆ นะคะทำให้สามารถสร้าง เอ็น เอฟ ที แบบ Buy Drops ได้ค่ะ A World รวมกับ Chainlink วี อาร์ เอฟ ค่ะ เพื่อเข้าถึง อาร์ เอ็น จี ที่ยุติธรรม และเพื่อสุ่มกำหนดสปีชีส์และ Attribute ให้กับ เอ็น เอฟ ที นะคะ ซึ่งจะถูกเปิดเผยเป็นชุดๆ หลังจากการมิ้นท์ค่ะ Meta Game Hub ค่ะ จะเปิดตัวตัวโหนด Chainlink นะคะ เพื่อนำข้อมูลการประเมิน เอ็น เอฟ ที มาสู่บล็อกเชนค่ะทำให้โปรโตคอล DeFi ต่างๆ ค่ะ สามารถใช้ข้อมูลนี้นะคะ เพื่อสร้างโซลูชัน DeFi ใหม่สำหรับ Metaverse เอ็น เอฟ ที ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการบูรณาการของ Chainlink Keepers นะคะ หรือว่า Keepers Integration ค่ะ eThrone ค่ะ ผสานรวมกับ Chainlink Keepers ค่ะ เพื่อทำให้กลไกหลักของเกมนะคะ เป็นไปได้อย่างอัตโนมัติ ช่วยให้แน่ใจว่ารอบเกมจะเริ่มต้นและสิ้นสุดลงอย่างตรงเวลาค่ะ และของรางวัลจะถูกแจกจ่ายให้กับผู้ชนะได้โดยอัตโนมัติด้วยค่ะ สำหรับ Top Integration ของเราในสัปดาห์ที่แล้วมีเท่านี้นะคะ สามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สรุปรายสัปดาห์ค่ะ ใน Chainlink Thailand Official ของเรานะคะ ทั้งใน Facebook Group แล้วก็ Telegram Group ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะมีก็จากกันไปเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่กับการอัปเดตในสัปดาห์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ